สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเปิดการ์ดโปเกมอน Trading Card Game กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไปหามาได้ทั้งหมด 3 ชุดนะครับเพื่อนๆ ชุดแรกก็เป็นชุดการผงาดของผู้ไร้พ่ายนะครับ ทั้งหมด 2 แพ็คนะครับ ชุดที่ 2 เป็นชุด วิวัฒนาการเมกานะครับนี่3แพ็คนะครับ ชุดสุดท้ายเป็นชุด Black and White นะครับเพื่อนๆ นี่ Black and White มีแค่ชุดเดียวนะครับ เสียดายหามาได้ชุดเดียว อ่ะเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับว่าทั้งหมด 6 แพ็คเราจะได้อะไรบ้างครับ ไปกันเลย นี่นะครับทุกคน เราจะได้การ์ด promo ทั้งหมดของ 3 ชุดนะครับ นี่ โอเค และนี่ครับทุกคนหลังจากที่แกะออกมาแล้วเราจะได้ซองย่อยทั้งหมด 12 ซองนะครับ เป็นการผงาดของผู้ไร้พ่ายทั้งหมด 4 ซอง ชุด Black and White 2 ซอง แล้วก็วิวัฒนาการเมกา6 ซองนะครับ มาเราก็มาเริ่มเปิดกันเลย เริ่มมาด้วยชุดวิวัฒนาการเมกานะครับ มาซองแรก เมกาลูกาลิโอจงมา เมกาสไนจงมา <laughs> มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆซองแรกเราจะได้อะไร มา อินเทเลียน โรคอน นานาคุจัง ชื่อสวรรค์เลยครับตัวนี้ <laughs> ไปต่อไป ลูลูจาร่า ลูจาร่า รุจูล่านะครับ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกหมดแล้วใบสุดท้ายการ์ดยูนะครับ เทนคินิน สองแรกก็ เกลือแล้วครับ อ่ะเรา <laughs> เปิดหัวก็ไม่ค่อยดีนะครับนะเพื่อนๆเรายังมีอีกหลายซองนะครับลุ้นกันต่อไป ซองที่2จะมีอะไรมาหรือเปล่า ดาเกนกุ แซนแพน ลูจูล่า ตาคิงกุลุแล้วก็การ์ดยูนะครับ มิการุเกะนี่ตัวนี้ก็ร้อนๆตั้งหน่อยเพื่อน <laughs> มาชุด ต่อไปซองต่อไป ขาวทั้งสองซองแล้วนะครับ ซองที่3จะเป็นยังไง นี่เคียวจิออน มินิโรส ซูจินิน อีวาร์กแล้วก็ การ์ดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆป่าเพียมพลังนะครับ3 ซองเงียบกริบ ซองที่4 นี่เราจะได้ สักใบไหมครับวันนี้เฮ้ย โอ้วันนี้ยังไม่เคยได้นะครับอีวี่เหรอ เอาไป จิโกริต้า โคจิโอ แมนไทแล้วก็อุ้ยการ์ด RR นะครับเพื่อนๆนี่ลุ้นกันเลยนะครับการ์ด RR 1 2 3เมกาไลโว อุ้ยสวยนะครับใบนี้ นี่ มีลายวิบวับวิบวับด้วยเลยครับ <laughs> นี่เราก็ตั้งกันไว้ก่อนการ์ดแรก RR การ์ดแรกของเรา มาซองต่อไป การ์ดชุดนี้สวยนะครับเพื่อนๆนี่มีความวิบวับวิบวับสวย สวยดีนะครับการ์ด RR ยังสวยเลยครับ อิชิเอนจิ คอลเล็กเล ดูโคร็อก ทามะทามะแล้วก็การ์ด R นะครับเพื่อนๆโอ้โหเซอร์เนียสนะครับเป็นการ์ดฟอยล์ การ์ดนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆตั้งไว้ก่อน ซองต่อไป มา ความอาทรของมิซึรุ โอนิดิว เอเล็กทริเทต เบลีฟแล้วก็การ์ดยูนะครับเพื่อนๆซาโก เริ่มทรงจะไม่ดีแล้วนะครับ มาเรามาชุดต่อไปการผงาดของผู้ไร้พ่ายนะครับ โอ้โหเซตนี้ไม่มีการ์ดขาวโอ้การ์ดขาวอยู่ด้านหน้านะครับ ยังไม่เก็บเปิดเลยใช่ไหม นิโรลิน่า โอซึกะริสึ เดวิล มินิคิวและตัวสุดท้ายการ์ดยูนะครับการผจญภัยของ ฮิบิกิ การ์ดนี้ สวยนะครับโมเดลการ์ดสวยมาก อ๋อคือมันจะอยู่ใบที่4เหมือนกันนะครับเซตต่อไป มาดูเซตต่อไป ยังไม่เคยเปิดนะครับการ์ดเซตนี้ครั้งแรกเลย มาเอา การ์ดขาวออก นี่ ไคลอส โฮราคิส แมกมาอาราชิ โพริกอนแล้วก็อุ้ยการ์ดอาร์นะครับทุกคน1 2 3บาชาโมนะครับ อุ้ยการ์ด rare ชุดนี้สวยนะครับนี่ ผมชอบสวยมาก มาซองต่อไป จะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าชุดนี้ หาได้น้อยด้วยสิ <laughs> มา คากากิแห่งแก๊งร็อกเก็ตนี่เปิดหัวมาสวยแล้วครับเพื่อนๆ การ์ดสุดท้ายน่าจะจี๊ดจ๊าดแน่นอน นิโดรัต แมนคี พิกจูแล้วก็ AR ครับเพื่อนๆนี่ชุดนี้ AR ผมก็ยังไม่ดู tier list ไปด้วยดิ มาเรามาเปิดกันเลยว่าเป็นการ์ดอะไร1 2 3โกดักของคาซูมิอุ้ยสวยนะครับเพื่อนการ์ดนี้ อู้สวยมากเลย การ์ดนี้ นี่ การ์ด AR ของชุดแรกนะครับ สวยมากสวยมาก มาซองสุดท้ายของการ์ดชุดนี้แล้วครับ เก็บสะสมกันต่อ ขอให้ได้ใบสวยๆแพงๆนะครับชุดนี้สุดท้ายอ้าวเปิดหัวมาอย่างนี้หรือว่าใบสุดท้ายจะเหมือนแพ็คที่แล้วกันนะเฮ้เรามาดูกัน คิโนโคโค่ ฟูคุมารุ ฮิโตเดบันแล้วก็โอ้โหการ์ด RR นะครับเพื่อนๆนี่ซองสุดท้ายของเซตนี้เจอการ์ด RR ด้วยเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไร1 2 3ฮึบ กาเบียสนะครับโอ้ยแอบสวยอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ระยิบระยับ อุ้ยซองนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆนี่RR ตั้งไว้เลย เราก็เดินทางมาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะครับชุด Black and White นะครับ ชุดนี้ผมก็เปิดครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆหายากมากเลยครับการ์ด เรามาลุ้นกันว่า2แพ็คนี้เราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่ามา นี่ Prism Energy นะครับ เทสซี่ ฮิยาปู แล้วก็โอ้โห มันอยู่ใบที่4เลยครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าอยู่ใบสุดท้ายแล้วเราก็ได้เรชิแรมนะครับ การ์ด RR นะครับอุ้ยสวยนะครับดีไซน์สวย ตั้งไว้เลยครับนี่การ์ดสุดท้ายเป็น ชินเจ มาซองสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร นี่น่าจะจบบน2ใบนะครับมา โมโรบาเรรุ คุทาเรน มารากันจิโหแต่ละตัวชื่ออ่านยาก <laughs> มา ดารุมะกะและก็การ์ดสุดท้ายของชุดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ การ์ด R นะครับเพื่อนๆ1 2 3นี่เดนคานนะครับ อุ้ยสวยนะครับพี่บิ๊กนี่ สรุปชุดนี้นะครับ การ์ดที่เราได้ทั้งหมด เมกาไลโว กาเบียส เรชิแรม โกดักนี่การ์ดนี่สวยนะครับ AR เซอร์เนียส แล้วก็บาชาโมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย